เมืองสี่แคว แห่มังกร พักผ่อนบึงบอระเพ็ด ปลารสเด็ด ปากน้ำโพ
โอละเฮเอ้ยเอละชาชัดชาเจ้าลมเจ้าลมเอ้ยลมเอ้ยลมชารักที่นี่ถึงได้มารักที่นี่ถึงได้มาถึงได้มาชาลมเอ้ยชาเจ้ามาลมเอ้ยเอ้ยว่าเสมือนหนึ่งชาจะเข้ามาโลมชะใบมาไฟว่าเสมือนหนึ่งชาจะเข้ามาโลมชะใบมาไฟโอ้แม่เพลงนครสวรรค์โอ้แม่เพลงนครสวรรค์เสียงแม่ช่างหวานเสนี่กระไร
ชาเจ้ามาโลม เอ้ยว่าเสมือน
ชัดชะ
หนึ่งชาจะเข้ามาลอมชะใบมาไฟ
ว่าเสมือนหนึ่งชาจะเข้ามาโลมชะใบมาไฟ
โอ้พอเพลงนครสวรรค์โอ้พอเพลงนครสวรรค์เมื่อยามจำนั้นเสียงพอวันจับใจ
ชาเจ้ามาโลมเอ่ยเอ่ยว่าเสมือนหนึ่งชาจะเข้ามาโลมชะใบงอนไก่
ว่าเสมือนหนึ่งชาจะเข้ามาลอมชะใบงอนไก่
โอ้แม่คุณเอ๋ยฉันขอรำด้วยโอ้แม่คุณเอ๋ยฉันขอรำด้วยมาช่วยรำหน่อยคงไม่เป็นไร
ชาเจ้ามาโลม เอ่ยว่าเสมือน
ชัดชะ
หนึ่งชาจะเข้ามาลอมชะใบงอนไก่
ว่าเสมือนหนึ่งชาจะเข้ามาโรมชะใบงอนไก่
พ่อจะเต้นโค้งรำโค้งพ่อจะเต้นโค้งรำโค้งเล่นให้เป็นวงเสน่ห์กระไร
ชาเจ้ามาโลมเอ่ยเอ่ยว่าเสมือนหนึ่งชาจะเข้ามาโลมชะใบแต่งไทย
ว่า
เสมือนหนึ่งชาจะเข้ามาโลมชะใบแต่งไทยขอเชิญนวลน้องมาล่องนาวาขอเชิญนวลน้องมาล่องนาวาชมฝูงมัจฉากันดีไหม
ชาเจ้ามาโลมา เอ่ยว่าเสมือน
ชัดชะ
หนึ่งชาจะเข้ามาลอมชะใบแต่งไทย
ว่าเสมือนหนึ่งชาจะเข้ามาโลมชะใบแต่งไทย
มีน้ำมีปลาเสือตามีน้ำมีปลาเสือตาและอีกฝูงก็มีปลามากมาย
ชาเจ้ามาโลมเอ่ยเอ่ยว่าเสมือนหนึ่งชาจะเข้ามาโลมชะใบตะไคร้
ว่าเสมือน
หนึ่งชาจะเข้ามาโลมชะใบตะไคร้ วันนี้ได้มาบ้านลางบัว วันนี้ได้มาบ้านลางบัวโอ้แม่ทูลหัวพี่ประทับใจ
ช้าเจ้ามาโลมา เอ่ยว่าเสมือน
ชัดชะ
หนึ่งทางจะเข้ามาล้อมจะใบตะไคร้
ว่าเสมือนหนึ่งชาจะเข้ามาโลมชะใบตะไคร้
ดอกบัวสวยหรือคนก็งามดอกบัวสวยหรือคนก็งามถ้าพี่ได้มาคงจะติดใจ
ช้าเจ้ามาโลมเอ่ยเอ่ยว่าเสมือนหนึ่งทางจะเข้ามาโลมชะใบกล้วยไข่
ว่าเสมือน
หนึ่งชาจะเข้ามาโลมชะใบกล้วยไข่ อยากชวนไปเมืองชอนตะวัน อยากชวนไปเมืองชอนตะวันนครสวรรค์งามวิไล
ช้าเจ้ามาโลมา เอ่ยว่าเสมือน
ชัดชะ
หนึ่งชาจะเข้ามาล้อมจะใบกล้วยไข่
ว่าเสมือนหนึ่งชาจะเข้ามาโลมชะใบกล้วยไข่
ไปซีไปชมของเด็ดไปชีไปชมของเด็ดบึงบอระเพชรที่กว้างใหญ่
ช้าเจ้ามาโลมเอ่ยเอ่ยว่าเสมือนหนึ่งชาจะเข้ามาโลมชะใบมาไฟ
ว่าเสมือน
หนึ่งชาจะเข้ามาโลมชะใบมาไฟพระจุลามณีเจดีย์ศักดิ์สิทธิ์พระจุลามณีเจดีย์ศักดิ์สิทธิ์ขอพรสำริดอย่างที่หวังไว้
ช้าเจ้ามาโลมา เอ่ยว่าเสมือน
ชัดชะ
หนึ่งชาจะเข้ามาล้อมจะใบมาไฟ
ว่าเสมือนหนึ่งชาจะเข้ามาโลมชะใบมาไฟ
ไปหอชมเมืองชมเมืองสีแควจะไปหอชมเมืองชมเมืองสีแควสุดลูกตาแลท่านจะชอบใจ
ช้าเจ้ามาโลมเอ่ยเอ่ยว่าเสมือนหนึ่งชาจะเข้ามาโลมชะใบลำไย
ว่าเสมือน
หนึ่งชาจะเข้ามาโลมชะใบลำไยประเพณีตรุษจีนบ้านฉันก็ดังประเพณีตรุษจีนบ้านฉันก็ดังคนมาขับขังทุกปีต้องไป
ช้าเจ้ามาโลมา เอ่ยว่าเสมือน
ชัดจะ
หนึ่งชาจะเข้ามาล้อมชะใบลำไย
ว่าเสมือนหนึ่งชาจะเข้ามาโลมชะใบลำไย
มีทั้งมังกรมีทั้งสิงโตมีทั้งมังกรมีทั้งสิงโตแสงสีเสียงโชติตราตึงใจ
ที่ร้องมาเรียกช้าเจ้าโลมที่ร้องมาเรียกช้าเจ้าโลมเอามาอวดชมให้เกรียงไกรโอละเฮเอ้ยเอละชาชัดชาเจ้าโลมเจ้าโลมเอ้ยโลมเอ้ยโลมชารักที่นี่ถึงได้มารักที่นี่ถึงได้มาถึงได้มาชาโลมเอ้ย
สวัสดีครับนักเรียนที่น่ารัก วันนี้เราจะมาเรียนเกี่ยวกับการฝึกทักษะการอ่านสะกดคำและแจกรูป พร้อมกันหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยครับ หงอนไก่ หองออนอหงอน กอไอไก ไม้เอกไก่ หงอนไก่ ปลาเสือตอ ปอลออาปลา สอเอือเสือ ตออตอ ปลาเสือตอ ดอกบัว ดออกอดอก บออัวบัว ดอกบัว บึงบอระเพ็ด บออึงอบึง บออบอ รออะระ พอเอะดอเพชร บึงบอระเพ็ด เจดีย์ จอเอเจ ดออียอการันดี เจดีย์ หอชมเมือง หออหอ ชอโอมอชม มอเอืองอเมือง หอชมเมือง ตะไคร้ ตออะตะ คอรอไอไคร ไม้โทไคร้ ตะไคร้ มังกร มออะงอมัง กออรอกร มังกร สิงโต สออิงอสิง ตอโอโต สิงโต ตรุษจีน ตอรออุสอตรุษ จออีนอจีน ตรุษจีน และพบกันใหม่ สวัสดีครับ